อีกหนึ่งประเด็นที่เป็น Talk of the Town วันนี้เลยนะครับก็มีข่าวออกมาว่านายทักษิณชินวัตรหลังจากที่เดินทางกลับไทยเมื่อวานแล้วก็ถูกนำตัวไปยังเรือนจำยังไม่ทันได้นอนข้ามคืนเลยครับมีเจ้าหน้าที่ต้องรีบหามคุณทักษิณเข้าโรงพยาบาลก่อนเนื่องจากมีอาการป่วยกำเริบนอนไม่หลับหายใจไม่ออกแล้วก็ให้ยาเพียบเลยนะครับท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่านายทักษิณถูกย้ายไปอยู่ห้อง Royal Suite อยู่ในห้องหรู อยู่ดีมีกินมีวิวด้วย เมื่อคืนที่ผ่านมาแพทย์ของทางราชทัณฑ์ได้ตรวจอาการของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพบว่ามีอาการป่วยที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วนเลยคือนอนไม่หลับแน่นหน้าอกวัดความดันโลหิตสูงระดับออกซิเจนที่ปลายนิ้วต่ำแพทย์ของราชทัณฑ์ขาดผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านและไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เพียงพอก็เลยจำเป็นจริงๆจะต้องส่งตัวนายทักษิณไปรักษาแบบฉุกเฉินที่โรงพยาบาลตำรวจช่วงประมาณ 1:00 นที่ผ่านมา ล่าสุดทีมข่าว MONO29 ก็ลงพื้นที่ไปที่หน้าอาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษาโรงพยาบาลตำรวจพบว่านายทักษิณพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 หอผู้ป่วยพิเศษระดับสูง เป็นหอผู้ป่วยพิเศษระดับสูงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรายงานบอกว่าตอนนี้เนี่ยชั้น 14 ทั้งชั้นปิดหมดเลยนะ
อืม
ปิดเลยทั้งหมดทั้งชั้นเลยแล้วมันก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ครับเพราะมันมีภาพออกมาว่าโอ้โห
ค่ะ
ที่อาคารแห่งนี้เนี่ยชั้น 14 ห้องด้านในนี่ก็หรู อยู่ดีมีวิว แล้วว่ายังไงมีคำชี้แจงออกมาว่า
คือต้องบอกนะคะว่าคำชี้แจงค่ะที่ทางพลตำรวจตรีนครินทร์นะคะพูดเนี่ย
ทางพลตำรวจโทโสพลรัตน์นะครับสิงหจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจคือบอกอย่างนี้บอกว่าแพทย์ศัลยกรรมระบบประสาทเนี่ยได้ให้ยาละลายลิ่มเลือด
ค่ะ
ยาความดันและก็ยาคลายเครียดเนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่แล้วขณะนี้นายทักษิณอยู่ระหว่างการพักผ่อน
อืม
ส่วนข้อสงสัยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสภาพร่างกายของนายทักษิณดูปกตินะหลายคนก็บอกว่าอยู่เมืองนอกก็ดูปกติทำไมกลับไทยมาป่วยเลยเข้าเรือนจำปุ๊บป่วยเลยเรื่องนี้นายแพทย์ใหญ่บอกว่านายทักษิณเนี่ยมีอาการป่วยต่อเนื่องมาตลอดอยู่แล้วแต่ไม่ได้แสดงออกตอนนี้เนี่ยน่าห่วงเลยเพราะว่านายทักษิณมีปัญหาด้านระบบหัวใจด้านปอดหมอนรองกระดูกหลังคอ
ค่ะ
แต่คุณหมอไม่ยืนยันนะว่าป่วยเป็นโรคอะไรแล้วก็ไม่สามารถบอกได้ด้วยเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วย
ค่ะ ส่วนที่นำตัวนายทักษิณมาโรงพยาบาลตำรวจนั้นเหมือนนักโทษคนอื่นทั่วไปยืนยันบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามเกณฑ์ราชทัณฑ์ส่วนข้อสงสัยเรื่องห้องพักของนายทักษิณว่าอยู่ห้องหรูวิวสวยนายแพทย์ใหญ่อธิบายบอกว่าโรงพยาบาลตำรวจไม่ได้มีห้องรองรับผู้ป่วยมากด้วยความที่ส่งตัวมาด่วนประกอบกับห้องเต็มจึงต้องส่งตัวนายทักษิณมาที่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษาแทนยืนยันบอกว่าไม่ได้เป็นห้อง VIP และไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกและห้องที่นายทักษิณอยู่นั้นแอร์เสียด้วยต้องเพิ่มพัดลมเข้าไป2ตัวและไม่ได้มีวิวสนามกอล์ฟตามที่เป็นข่าว
ตรงนี้เป็นห้องที่กักตัวผู้ป่วยเขาทำพื้นที่สำหรับเป็นห้อง ความดันลบห้องแยกอะไรเงี้ยครับก็เลยดูว่า จะเป็นพื้นที่กักได้ดีกว่า
ไม่ใช่พิเศษหรือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่า
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับไม่มีเพราะถ้านำเรียนตรงๆเนี่ยผมก็อายเหมือนกัน ห้องชั้นนั้นน่ะแอร์เสีย แอร์ใช้ได้ไม่ได้ทุกห้องครับเพราะเราก็แจ้งซ่อมไป
แล้วคุณทักษิณเรียกร้องอะไรไหมกับการ
ครับ ไม่เลยฮะไม่เลยฮะโอ้โหเมื่อวานมาพูดยังจะพูดไม่ไหวฮะเรียกร้องไม่ไหวฮะ
ทีนี้มีอัปเดตอาการของนายทักษิณเล็กน้อยนะคะพลตำรวจโทโสพลรัตน์กล่าวว่านายทักษิณมีอาการดีขึ้นเล็กน้อยแต่ยังใส่สายออกซิเจนความดันโลหิตยังสูงแต่สามารถสื่อสารได้ยังมีอาการเหนื่อยหอบแพทย์ต้องเฝ้าระวังโดยสั่งงดเยี่ยมทุกกรณีส่วนกรณีถ้าญาติต้องการจะย้ายตัวไปโรงพยาบาลเอกชนจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของกรมราชทัณฑ์ด้วยค่ะ
ครับหมอยืนยันนะครับว่าป่วยจริงๆจำเป็นต้องดูแลแล้วก็แอร์เนี่ยมันก็เสียบางตัวก็เป็นไปตามนั้นส่วนทางด้านตำรวจนะครับพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนธวิทย์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 พูดถึงเรื่องของนายทักษิณชินวัตรที่ย้ายมารักษาตัวกลางดึกมาที่โรงพยาบาลตำรวจว่าการนำตัวนายทักษิณมารักษาที่นี่เป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ตำรวจแค่ช่วยเหลือกรมราชทัณฑ์เฉยๆเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตำรวจเป็นเรื่องของหมอ นักข่าวก็ถามว่าแล้วตอนนี้มีอะไรน่าห่วงไหมทางพลตำรวจตรีนครินทร์บอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วก็ไม่ได้เป็นกรณีพิเศษด้วยพร้อมยืนยันว่านายทักษิณยังนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ย้ายไปไหนส่วนระยะเวลาที่ต้องนอนพักรักษาตัวเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์ครับ
ว่าตัวของท่านอยู่ที่นี่แน่นอนใช่ไหมครับ
ก็ยืนยันฮะแล้วก็ ตำรวจมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอย่างนี้ดีกว่าเป็นผู้ช่วยเหลือราชทัณฑ์
มีรายละเอียดยังไงบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการระยะเวลาการรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือว่า
อยู่ที่หมอครับ นะครับจะเป็นยังไงจะกลับไปอย่างไรนี่เป็นหน้าที่ของแพทย์ที่จะวินิจฉัยไม่หน้าที่ตำรวจนะครับ โอเคนะครับ
ตำรวจดูแลความปลอดภัยอย่างเดียว
ใช่ครับ
จำเป็นต้องมีการเพิ่มกำลังไหมครับเนื่องจากว่าตัวของผู้ต้องหาเองก็ค่อนข้างจะเป็นบุคคลสำคัญพอสมควร
เรามีเรื่องฟรีของเราอยู่แล้วครับเราจะมีระดับขั้นตอนตรงนี้ขอเป็นเรื่องภายในนะครับ
ขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์ถึงการขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณว่าตอนนี้ยังไม่ทราบแต่เมื่อวานไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพได้หารือเรื่องการนับระยะเวลาว่าจะต้องนับอย่างไรแต่หากยื่นเรื่องทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษก็ทำได้แต่ต้องมอบตัวสู่กระบวนการก่อน ส่วนกรณีที่นายทักษิณเข้าโรงพยาบาลด่วนซึ่งเป็นเรื่องที่เรือนจำต้องตัดสินใจเองเมื่อถามว่าตามระเบียบกรมราชทัณฑ์มีระยะเวลาการเข้ารับการรักษาตัวในกรณีนักโทษเจ็บป่วยอย่างไรอาจารย์วิษณุกล่าวว่าต้องรอดูสักระยะซึ่งความจริงไม่มีกำหนดเวลาก็ต้องฟังแพทย์เท่านั้นและนักข่าวก็ถามต่อค่ะว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าการที่นายทักษิณเข้ามารักษาตัวด่วนแบบนี้เนี่ยเป็นการรักษากรณีพิเศษหรือไม่ อาจารย์วิษณุบอกไม่ใช่ไม่ได้กินหรูอยู่สบายนะ